ครับตอนนี้นะครับตลาดคริปโตเราก็เข้าสู่ช่วงตลาดหมีแบบเต็มตัวแล้วนะครับ เราจะเอาตัวรอดจากตลาดช่วงนี้ได้อย่างไรนะครับ วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโยชิกัมพลอุลานวิริโย และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับ เรื่องของ Mindset นะครับ NFT Blockchain Metaverse นะครับ แล้วก็ Content Optimization ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันนะครับ ตลาดหมีนะครับ มันเป็นช่วงของตลาดที่ซบเซาเงียบเหงา ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ มันหมายถึงช่วงที่มันมีอุปสงค์เนี่ยน้อยกว่าอุปทานนั่นเองนะครับ ในตลาดทุนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีการหมุนเวียนแบบนี้นะครับ มีขึ้นมีลงเหมือนกับชีพจรนะครับ แต่ช่วงตลาดหมีเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีสภาวะขาลงเนี่ยยาวนานนะครับกว่าขาขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้นะครับมันส่งผลกระทบเชิงจิตวิทยากับนักลงทุนทั้งหมดนะครับว่าเขาควรจะต้องรอให้หมีตื่นดี หรือเขาควรจะย้ายพอร์ตการลงทุนเนี่ยไปที่อื่นดีนะครับถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะครับจริงๆตลาดคริปโตเราเนี่ยก็เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้มาก่อนนะครับเราเรียกว่าช่วง crypto winter นะครับมันเกิดในช่วงปลายปี 2018 ลากยาวมาถึง 2020 เลยนะฮะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ราคาบิตคอยน์นะฮะมันตกต่ำมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เหรียญนะครับเราดูจากบิตคอยน์เพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นเหมือนดัชนีของตลาดคริปโตนั่นเองนะฮะคำถามสำคัญก็คือตลาดหมีรอบนี้เนี่ยมันจะไปจบลงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ไอราคาของดัชนีบิตคอยน์เนี่ยมันจะไปต่ำสุดที่ราคาเท่าไหร่นะครับนี่คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนอย่างเราท่านๆเนี่ยอยากจะรู้เพื่อเตรียมตัวรับมือกับช่วงสภาวะหมีแบบนี้นะครับ recap สั้นๆนะครับสาเหตุที่ทำให้ตลาดคริปโตมันร่วงในช่วงนี้นะครับก็มี2ปัจจัยหลักๆนะครับก็คือ 1 เหรียญหลักร่วงนะครับเหรียญหลักก็คือเหรียญบิตคอยน์ของเรานั่นเองนะฮะที่มันร่วงนะครับเพราะว่าสาเหตุที่มันร่วงก็เพราะว่ามันไปผูกสนิทแนบแน่นกับ US นั่นเอง US เนี่ยได้รับผลกระทบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับจากการภาวะสงครามของรัสเซียยูเครนนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยถีบตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับอัตราการว่างงานทุกอย่างมีผลทำให้ค่าเงิน US เนี่ยมันอ่อนตัวลงแล้วไอ้บิตคอยน์ของเราเนี่ยมันก็ไปผูกกับUS ดอลลาร์พอ US มันอ่อนเนี่ย บิตคอยน์มันก็อ่อนตัวไปด้วยนะครับทำให้มูลค่าและราคาของมันเนี่ยตกลงไปอย่างครึ่งๆเลยนะฮะ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของในวงการคริปโตเนี่ยมันเกิดกระแสที่เป็นลบค่อนข้างเยอะนะฮะมันมีทั้งข่าวตั้งแต่ เรื่องของ Terra นะครับ Terra Chain ราคาเหรียญลูน่าที่มันดิ่งนะครับและล่าสุดเนี่ย Coinbase นะครับ Coinbase นี่เป็นกระดานเทรดคริปโตก็ได้ทำการปลดพนักงานออกไป 18% นะครับ lay off ไป 18% แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวก ข่าวลือนะครับเรื่องของ scam อะไรในโลกคริปโตเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด มันทำให้คนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาเนี่ยอยากจะเดินเข้ามาสู่ตลาดคริปโตเนี่ยก็ชะงัดแล้วก็ไม่เอาดีกว่าเดินถอยหลังออกจากตลาดไป ส่วนคนที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับก็เจ็บตัวกันไปตามๆกันนะครับจากการขาดทุนบ้างนะครับเรียกว่าโชกเลือดกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ลองไปดูว่าคนที่เขาเป็นอภิมหาเศรษฐีคริปโตนะครับเขาเอาตัวรอดกับช่วงนี้ยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นไมเคิลเซเลอร์นะครับแห่ง MicroStrategy นะครับ หรืออย่างอีลอน มัสก์เนี่ยครับ ก็เขาออกมาบ่นนะครับใน Twitter ว่าช่วงนี้แบบมูลค่าบิตคอยน์ที่เขาถือเนี่ย มันขาดทุนไปกี่ล้านกี่ล้านอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับซึ่งโอ้เป็นตัวเลขมหาศาลนะครับคนที่ดู Twitter นะครับหรืออ่านโพสต์ของเขาเนี่ยก็รู้สึกสะใจนะครับที่แบบเหมือนคนรวยได้เจ็บตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถามว่าเขาเจ็บตัวขนาดนี้เขาขาดทุนขนาดนี้นะครับเสียมูลค่าสิ่งที่ถือครองอยู่ในมือเนี่ยไปขนาดนั้นเนี่ยถามว่าเขาปล่อยเขาเทขายบิตคอยน์ไหมก็ไม่นะครับเขายังคงถือมันไปยาวๆนะครับเพียงแต่ว่าเขามาบ่นให้โลกฟังเฉยๆว่าเขา ขาดทุนนะครับแต่เขาจะไม่ได้ขาดทุนจริงๆถ้าเขายังไม่ได้ขายมาแสดงว่าเขายังเชื่อมั่นในศักยภาพของบิตคอยน์นะฮะอันนี้คือมุมของคนรวยนะแต่ว่าในลักษณะของ นักลงทุนอย่างเราท่านๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะทนเห็นนะครับการสูญเสียมูลค่ามหาศาลเนี่ยแบบหน้าตาเฉยได้นะครับโดยเฉพาะในระยะเวลาอันยาวนานที่ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีวิธีมี strategy ในการ กอบกู้สถานการณ์นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ กลยุทธ์ที่1นะครับที่อยากแนะนำก็คือ 1. ปรับสัดส่วนการลงทุนในคริปโตนะครับแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการถือครองนะครับในคริปโตในอัตราส่วนที่มันแตกต่างกันนะครับบางคนก็อาจจะถือมากถือน้อยนะครับบางคนเนี่ยที่เริ่มติดปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องที่ ดึงคริปโตเนี่ยกลับมาถือครองในรูปแบบอื่นก่อนนะครับเพราะว่าการ store มูลค่าของสินทรัพย์ในรูปแบบคริปโตเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพคล่องเท่าไหร่นะครับโดยเราสามารถจะแบ่งสัดส่วนนะครับอย่างเช่นเราลดการลงทุนในคริปโตเนี่ยสัก 20-30% นะครับหมายความว่าเราอาจจะ ถือครองคริปโตแค่ 5-10% ก็พอนะครับสำหรับหลายคนนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ากลัวความเสี่ยงนะครับก็สามารถปรับลดการลงทุนในคริปโตได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเหลือสัดส่วนที่คุณคิดว่าคุณโอเคอ่ะคุณมองแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ปวดใจมองแล้วมันไม่รบกวนจิตใจคุณนะครับ ส่วนหลายคนนะครับที่ยังเชื่อในคุณค่าของเหรียญบางเหรียญนะครับอย่างเช่น Bitcoin เนี่ย ก็แนะนำว่าถ้าคุณยังไม่เดือดร้อนเรื่องสภาพคล่องเนี่ยให้พยายามทยอยช้อนซื้อไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า dollar cost average นะครับเป็นการซื้อแบบถัวเฉลี่ยนะครับ เหมือนกับว่า แพงบ้างถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าซื้อทีละนิดทีละนิดคล้ายๆกับเรากำลังสะสมเงินให้ลูกให้หลานอะไรประมาณนี้ฮะเพราะเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดของ Bitcoin เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับการทยอยซื้อเนี่ยมันเป็นการลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดนะฮะส่วนตัวนะครับผมมองว่าการทุ่มหมดหน้าตักนะครับเพื่อซื้อคริปโตแบบในคราวเดียวเนี่ยก็เสี่ยงมากนะครับหรือการแบบเทขายนะครับล้างพอร์ตเลยแล้วก็โบกมืออำลาจากตลาดคริปโตไปเลยก็น่าจะเป็นการเสียโอกาสอันดีในอนาคตนะผมมองว่าเพียงแต่เราต้องเลือกเหรียญนะครับเลือก chain ให้มันถูกแล้วก็ ลงสนามในลักษณะที่เราพร้อมนะครับ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับชีวิตของเรานั่นเองเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ ตัวเราเองเนี่ยจะเป็นคนรู้ดีที่สุดว่าเราควรจะลง ในคริปโตไหน มากน้อยแค่ไหนนะครับ การตัดสินใจว่าจะล้างพอร์ตเนี่ย ผมมองว่าลองลดสัดส่วนการถือครองก่อนนะครับแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบให้รอบด้านก่อนนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกตามตลาดนะครับกลยุทธ์ที่2ก็คือคุณเนี่ยควรจะต้องหันมานะครับสำรองเงินสดไว้บ้างนะครับควรถือเงินสดสำรองไว้นะครับเงินสดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเงินที่เป็นธนบัตรนะครับเป็นใบๆหรือว่าเป็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เงินสดเนี่ยหมายถึงเงินที่เราฝากธนาคารเอาไว้สามารถเดินไปกด ATM ก็ได้หรือเป็นเงินที่เราสามารถโอนจากโมบายแบงกิ้งของเรานะครับซื้อของอะไรเงี้ยได้หมดคือเป็นเงินที่ มี liquidity นะครับมีสภาพคล่องที่เราสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับโดยเราเนี่ยควรจะแบ่งเงินสดเอาไว้2ส่วนนะฮะก็คือส่วนที่ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับเราควรจะต้องเผื่อไว้นะครับในกรณีที่มีเงินสำรองอย่างเงี้ยได้ดำรงชีวิตได้ 3-6 เดือนนะครับเป็นต้นข้อ2นะครับก็คือการสำรองค่าใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับเช่นเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับคุณพ่อป่วยคุณแม่ป่วยแมวป่วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราควรจะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้สำรองไว้ซึ่งเทียบเท่ากับรายได้ที่เราหาได้อย่างน้อยๆนะครับ3เดือนนะครับสรุปสั้นๆก็คือเงิน2ส่วนนี้รวมกันต้องทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ 6-9 เดือนโดยที่ไม่มีรายได้เลยนะฮะข้อ3นะครับก็คือการเจรจาปรับลดหนี้นะครับ หรือหาทางชำระหนี้เนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันหมดเร็วที่สุดนะครับ ใครมีบ้านใครมีคอนโดนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าถึงรอบที่มันสามารถรีไฟแนนซ์ได้นะครับรีบไปรีไฟแนนซ์นะครับเพราะมันจะช่วยลดดอกเบี้ยนะครับ การลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ลดภาระหนี้ของเราได้พอสมควรนะครับและถ้าคุณนะมีความสามารถในการที่จะปิดบัญชีได้ละตอนนี้ได้เงินก้อนมาปิดบัญชีได้ปิดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งปิดเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันจะลดความเสี่ยงในอนาคตให้กับคุณเนื่องจากเราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมและยิ่งถ้า อัตราดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยโอ้โหหนี้คุณเนี่ยไม่จบสักทีนะครับหมายความว่ายิ่งเราจ่ายไปเนี่ยมันก็จะได้แต่ดอกนะครับเงินต้นมันก็จะไม่ลดนะครับคือผ่อนไปเนี่ยมันหนี้มันไม่หมดสักทีนะครับเพราะนั้นเจรจาประนอมหนี้ก่อนเจรจาลดหนี้รีไฟแนนซ์นะครับแล้วมีเงินก้อนโปะไปก่อนนะครับฉะนั้นนะครับเมื่อคุณมีรายได้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหรือเงินประจำอย่างนี้นะฮะ คุณก็ยังมีทางเลือกนะครับว่าคุณจะเอาเงินนี้มาปนเปื้อหาความสุขให้ตัวเองในปัจจุบันนะครับหรือนำเงินเนี่ยมาสะสางหนี้สินนะครับเพื่ออนาคตที่มันสบายขึ้นของคุณนะครับโดยการปิดจบหนี้ให้มันเร็วที่สุด ซึ่งอย่างหลังเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณและครอบครัวมากกว่านะครับ ข้อ4นะครับก็คืออย่าสร้างหนี้สินที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับเช่นมีโครงการจะซื้อรถใหม่นะครับเพื่อจะอวดเพื่อนในออฟฟิศนะครับหรือกู้เงินไปท่องเที่ยว กู้เงินมาแต่งบ้านเก๋ๆเท่ๆนะครับ รวมไปถึงการที่จะไปลงทุนในอะไรก็ตามที่มองไม่เห็นอนาคตว่ามันจะได้กำไรจริงหรือเปล่านะครับอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับให้ชะลอโครงการพวกนี้เอาไว้ก่อนนะครับข้อ5นะครับคือระวังความโลภของเราเอง พยายามท่องไว้ในใจว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆฟรีๆนะครับ ช่วงที่ลำบากแบบนี้คนที่ขยันที่สุดนะครับคือใครฮะ คือมิจนะฮะ คือมิจฉาชีพนั่นเองนะฮะเพราะพวกเขารู้ดีว่ายิ่งลำบากนะครับเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างเงี้ยคนเนี่ยยิ่งอยากจะรวยเร็วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คนอย่างพวกเราท่านๆเนี่ยกลายเป็นเหยื่อนะครับมันก็คือความโลภนั่นเองนะฮะ ความโลภที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะโดยพวกเขาเนี่ยจะทำให้เราเชื่อว่า เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มากกว่าที่เราจะเสียนะครับ เพื่อต้อนเราเข้าสู่โหมดนะครับที่เป็นความโลภนั่นเองนะครับพอเราเข้าไปสู่โหมดนั้น นะครับการคิดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันก็จะอ่อนด้อยประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นนะครับดูแลความโลภของเราให้ดีนะครับเวลามีคนมาชวนไปลงทุนอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่รู้นะครับก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ บอกว่าไปลงเหรียญนี้แล้วได้ 10x 100x นะครับก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อง่ายๆนะครับคิดเสียว่าเรายอมตกขบวนดีกว่านะครับ ยอมไม่รวยดีกว่ายังดีกว่าหมดตัวไปเฉยๆนะฮะข้อ6ก็คือลดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับหลายคนเนี่ยมักจะมองว่าเอ้ยเราใช้จ่ายเนี่ยมันประหยัดสุดๆแล้วนะฮะเรามักจะมองของรอบๆตัวเราเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยมันจะเป็นความเคยชินซะมากกว่านะครับเราลองหยิบของใกล้ๆตัวนะครับว่าไอ้สิ่งนี้มันจำเป็นกับเราจริงหรือเปล่าหรือว่าเราใช้มันเพราะว่ามันเป็นความเคยชินนะครับถ้าเราลองพิจารณาดีๆเนี่ยสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยเราตัดมันทิ้งได้หลายอย่างเลยนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับและยิ่งในสภาวะแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยมักจะเครียดแล้วช็อปนะครับเครียดแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับเปิดโซเชียลก็มีแต่คนเพื่อนๆมีชีวิตดีๆกันไปหมดนะฮะเราก็เครียดนะครับเราก็อยากจะมีชีวิตดีๆบ้างเราก็เปิดพวกแอปช้อปปิ้งนะครับมาช็อปนู่นช็อปนี่โดยที่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมนะครับแต่มันเหมือนมันห้ามใจไม่ได้นะครับมันเป็นการเสพติดบางอย่าง ถ้าเราเป็นคนแบบนี้ห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็แนะนำว่าให้เลือกลบแอปที่เป็นเรื่องของการช้อปปิ้งทิ้งไปนะครับอย่างน้อย1อันนะครับลบทิ้งไปก่อนนะครับ หรือลบทิ้งหมดเลยก็ได้เพื่อเพิ่มความยากในการที่เราจะช้อปปิ้งของสักอย่างหนึ่งสมมุติเราอยากจะได้มันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องไปโหลดแอปขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อจะไปซื้อของชิ้นนั้นมันจะได้เป็นการ ทดสอบตัวเราเองว่าเราอยากต้องการของชิ้นนั้นจริงหรือเปล่า หรือเราซื้อมันเพราะว่ามันสะดวกมือในการกดไปซื้อนั่นเองนะฮะข้อ7นะครับคือกระจายการลงทุนนะครับ ผู้รู้หลายคนนะครับก็แนะนำว่าช่วงนี้มันจำเป็นมากนะครับที่เราควรจะต้องหันมาถือครองทองคำกันนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันสามารถจะเก็บคุณค่าได้เป็นสิ่งของที่มนุษย์ทำเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเสถียรภาพในระยะยาวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาทองคำก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เราสามารถไปเช็คราคาทองคำได้ที่ลิงก์นี้นะครับ goprice.org ถ้าใครยังเชื่อมั่นในศักยภาพของตลาดคริปโตใน long term นะครับ เราก็สามารถที่จะ stake เหรียญเอาไว้ตามพวกแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ได้นะครับ เพราะการ stake เหรียญเนี่ยมันก็เหมือนการฝากเงินในธนาคารนะครับ เพียงแต่ว่าเราได้ดอกเบี้ยที่มันดีกว่านะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษานะครับ ไปเลือก chain ที่ดี แล้วก็ไปดูว่าเขาให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่อยากอยู่ในตลาดคริปโตแล้วนะครับ เราก็สามารถจะไปลงทุนในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศหรือว่า forex ได้นะครับ หรือไปลงทุนในกองทุนรวมก็ได้นะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องเทรดด้วย ไม่ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพียงแต่เราเลือกกองทุนให้ถูก เขาก็จะเลือกหุ้น blue chip มาให้เรานะครับ เราอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ความเสี่ยงก็ไม่มากนะครับ แล้วก็หรือจะไปลงทุนในตราสารหนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตราสารหนี้นะครับ ตลาดแบบนี้นะครับ ตราสารหนี้เสี่ยงน้อยกว่าหุ้นแน่นอนนะครับ หรือซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติมนะครับ ซื้อสลากออมสิน ซื้อสลากธกสนะครับ หรือแม้แต่แบ่งเงินบางส่วนเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพื่อเปิดประตูดวงเป็นบางครั้งบางคราวก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อ8นะครับก็คือซื้อผลงาน NFT เก็บไว้บ้างนะครับ ช่วงที่เหรียญคริปโตหลาย ๆ เหรียญเนี่ยมันตกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งนะครับ เลือกผลงาน NFT ที่เราเคยชื่นชอบสะสมเอาไว้ในพอร์ตบ้างนะครับ มันก็ไม่เลวนะฮะ ถือว่าเป็นช่วงลดกระหน่ำน้ำเฮงนะครับของตลาด NFT นะครับ ที่เราสามารถจะเสาะหางานถูกใจได้ในราคาเบา ๆ นะครับ มีนักลงทุนสาย NFT นะครับท่านหนึ่งนะครับเขาแนะนำว่า เขาอะมักจะซื้องานที่เป็น 1 ต่อ 1 นะครับ one on one เนี่ยแล้วเขาจะซื้อผลงานจากศิลปินที่เขาชอบนะครับ เลือกไว้ 10 คนนะฮะ10 ศิลปินเนี่ยแล้วเขาคิดว่าภายใน 5-10 ปีเนี่ยถ้าเกิด 1 ใน 10 คนนี้ดังขึ้นมาเนี่ยผลงานที่เขาถือครองเนี่ยมันก็จะราคามันก็จะอาจจะ flip ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเขาจะสามารถทำกำไรจากผลงาน NFT ที่เขาถือครองเนี่ยได้หลายเด้งเลยทีเดียวนะครับ ข้อ 9 ก็คือหาความรู้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ในช่วงที่ตลาดซบเซาอย่างเงี้ยให้เราพยายามหาความรู้ไปพลางๆนะครับ เพราะในโลกนี้มันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นเราฝึกฝนเรื่องการอ่านกราฟแท่งเทียนนะครับ ให้มันแม่นเข้าใจ pattern อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือถ้า advance ไปกว่านั้นเราอาจจะแบบ เรียนรู้ในการที่จะ coding แล้วก็สร้างพวกบอทใช้เองนะครับสำหรับการเทรดคริปโตหรือว่าเทรดหุ้นอะไรในรอบต่อๆไปก็ได้นะครับ การหาความรู้เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ดีเสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะเสียตังค์หรือว่าคุณจะลงทุนด้วยเวลาแล้วก็การฝึกฝนนะครับ เพราะว่าทุกสภาวะตลาดเนี่ยมัน need ที่คุณจะต้องใช้ความรู้เสมอนะครับ แน่นอนว่าวันข้างหน้าเนี่ยความรู้ที่คุณได้สะสมไว้เนี่ยมันมีโอกาสได้กลับมาใช้ในตลาดนะครับ เมื่อตลาดมันกลับมา เกิดใหม่อีกครั้งกลับมาสดใสอีกครั้งนะครับเราจะได้นำความรู้ตรงนี้มาใช้ในการเทรดมาใช้ในการลงทุนได้อีกนะครับ ข้อ 10 ก็คือรอแล้วก็ทำใจนะครับเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยียวยาทุกสิ่งนะครับแต่ว่าการรออย่างเข้าอกเข้าใจนะครับทำให้เราเนี่ยไม่เสียสิ่งที่เราสมควรที่จะได้รับในอนาคตนะครับขอแค่ใจเราไม่แกว่งไม่กลัวไม่กังวลกับข่าวแล้วก็ไม่กังวลกับกราฟในตลาดหุ้นมากเกินไปนะแล้วก็รอเวลานะครับที่คุณค่าของราคาของสิ่งนั้นๆเนี่ยจะกลับมาสู่จุดที่เราสามารถจะเอาชนะเงินเฟ้อและชดเชยกับเวลาที่เราลงทุนไปได้นะครับถ้าใจเรายังว้าวุ่นนะครับรู้สึกเป็นทุกข์ที่ต้องติดดอยกับเหรียญที่เคยรักนะครับแต่ก็ไม่กล้าจะเทขายออกไปนะครับและคิดว่าสักวันหนึ่งมันน่าจะดีขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยเห็นแล้วมันว้าวุ่นใจนะครับก็ให้ปิดตาเสียนะครับอย่าไปมองมันมากหรือไม่ก็ลบแอปที่เกี่ยวกับการเทรดพวกนี้ออกไปก่อนนะครับทำใจว่างๆนะครับงดฟังข่าวเรื่องการเทรดพวกนี้นะเพราะช่วงนี้มันก็จะมีข่าวลบๆเยอะนะฮะเปลี่ยนมาทำ meditation ไปฟังพระสวดบ้างอะไรเงี้ยจะได้มีกำลังใจในการถือยาวๆนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับผมมีสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์แนวโน้มของตลาดคริปโตมาฝากนะครับเขาบอกว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยที่ตกลงมาตอนนี้เนี่ยมันจะไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยเขาเก็งกันว่านะครับประมาณ 21,000 US ต่อ BTC นะแต่เขามีนักลงทุนนะครับบางคนนะครับที่อยู่ในวงการ Bitcoin มายาวนานอย่าง BitBoy นะครับก็มาออกมาให้สัมภาษณ์กับ Yahoo Finance ว่าราคา Bitcoin เนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะไปแตะจุดต่ำสุดนะครับที่ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ ซึ่งตามไซเคิลของมันเนี่ยมันจะเป็นบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะไปแตะจุดต่ำสุดของรอบเนี่ยประมาณช่วงพฤศจิกายนนะครับซึ่งปกติพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เป็น high season ของเทศกาลนะครับคริสต์มาสปีใหม่คนเนี่ยจะจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะครับแต่กลับกันนะครับในโลกคริปโตเนี่ยคนจะลดการลงทุนนะครับคล้ายๆกับหุ้นนะช่วงแบบปิด งบประมาณปลายปีเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยเทรดกันหุ้นมันก็จะนิ่งๆนะครับช่วงปลายปีคริปโตก็เหมือนกันนะครับช่วง ตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ยมันก็จะเริ่มนิ่งๆนะฮะเพราะคนหันไปให้เวลากับครอบครัวนะครับหันไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะครับช่วงนี้ของจะขายดิบขายดีนะครับแต่คริปโตเนี่ยจะเงียบๆนะฮะเพราะฉะนั้นเขามองว่าช่วงต่ำสุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่พฤศจิกายนปีนี้นะครับและราคาต่ำสุดที่ BitBoy เนี่ยเขาเก็งเอาไว้นะครับก็คือ 14,000 เหรียญนะครับต่อ 1 BTC นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีนักวิเคราะห์บางกลุ่มนะครับมองว่าวิกฤตคริปโตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่จิบๆนะฮะมันจะกินเวลายืดเยื้อยาวนานอย่างน้อย2ถึง10 ปีเลยนะอันนี้เขาพิดิกกันไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า2ปีเนี่ย หรือจบที่สิ้นปีนี้โอเคเราอาจจะพอทนกันได้นะครับ2ปีก็ยังพอไหวแต่ถ้า10ปีเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาเนี่ยที่จะหาอย่างอื่นนะครับทำควบคู่ไประหว่างที่ อยู่ในเส้นทางอันยาวไกลนี้ด้วยนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งและหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ของ Kylin Network นะครับก็บอกว่าความผิดพลาดสำคัญ 2 ประการนะครับของนักลงทุนก็คือ 1 ลงทุนมากเกินไปนะครับ ประมาณว่ามั่นใจเกินเหตุนะครับเทหมดหน้าตัก ประการที่ 2 ก็คือลงทุนด้วยความไม่เชื่อมั่นหรือความไม่รู้นะครับ ทั้ง 2 ข้อนี้มันมาจากการลงทุนตามข่าวนะครับ ลงทุนตามอารมณ์ ลงทุนตามความเชื่อนะครับ มากกว่าลงทุนด้วยข้อมูลความรู้และเหตุและผลนะครับ ข่าวส่วนใหญ่ที่เราได้ยินเนี่ยมันเป็น information ที่มันสะท้อน sentiment ของตลาดนะครับ มันเป็น emotional ที่คนอยากเสพนะครับ เหมือนกับคล้ายๆ กับเรานั่งดูข่าวอาชญากรรมนะครับ หรือดูคนตบกันดูรถชนกัน แล้วเราก็บ่นว่าเอ้ยทำไมมันมีข่าวแบบนี้ แต่เราก็ดูจนจบนะครับสำนักข่าวพวกนี้เขาก็ generate content นะหน้าที่ของเขาคือ generate content นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรในตลาดคริปโตนำเสนอนะครับ นอกจากข่าวลบๆนะครับ ข่าวที่มันช่วยสนับสนุน sentiment ของตลาดนะครับ ก็คือภาวะหมีแบบนี้เนี่ยเขาก็ยิ่งนำเสนอเรื่องข่าวในสภาวะหมีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเวลาเราฟังเนี่ยฟังข่าวฟังได้ ฟังนักวิเคราะห์ฟังได้นะครับ แต่อย่าเชื่อนะครับ อย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณได้ฟัง เก็บไปคิดก่อนเสมอนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Creative Rich คิดสร้างเงิน บริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ หวังว่านักลงทุนนะครับที่รับชมคลิปนี้คงได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมติดตาม Creative Rich ในตอนต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ